พอบอหนึ่ง จับขึ้นมาใบแดงเต็มเต็ม
ปานเข็มเข้ามาแทงใจอาย อายหัวน้องใจหายแต่มันคือหน้าที่ของลูกผู้ชายเจ้าอย่าพึ่งน้อยใจเด้อแฟนของอาย
นานแค่ไหนทุกคนก็รออยู่แล้ว
ใช่
ไม่มีใครคิดไม่ฝันหรอกเราต้องมาทำหน้าที่ของชาติ
ใช่ใช่
นะพี่ มอบให้พวกพี่พูดจากใจคือพวกพี่รักน้องโอมมากๆนะ
ใช่สู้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 ทุกคน
ขอบคุณครับ
ผมขอ
ที่เรารู้จักกันกับพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับเป็นเวลาประมาณ1 ปีได้นะครับ ปีกว่าเลย ก็อยากขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับที่ คอย support และผลักดันพวกผมมาโดยตลอดนะครับ เอาจริงๆอม ได้ถ่วง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโอมพรชนะด้วยฮะ คืออยากจะบอกว่าเหมือนที่น้องเต้พูดเลยว่า พวกเรารักกันมากนะครับ
พี่ๆอย่าลืมอมนะครับ
มากอดกันแล้ว
สู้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 